ห้างทวีกิจถือว่าเป็นห้างแรกในภาคอีสาน เราเปิดวีมาร์ทที่จังหวัดปทุมธานี ลุกเข้ามาใกล้กรุงเทพมากๆ ก็ถือว่าเป็นความกล้า แต่กล้าผิดจังหวะ ช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งปี 2540 เราเจอวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศไทย การขยายวีมาร์ทในช่วงนั้นเปิดสาขาที่ 1 ปทุมธานี แล้วภายในไม่กี่เดือนเราก็เปิดสาขา 2 ที่บุรีรัมย์ อย่างที่เรียนว่ามันกระทบแบบนี้ทุกอย่างต้องมาใช้ cash flow เราเปิดได้แค่ 6 เดือน ก็ตัดสินใจที่จะปิดเลย คือถ้าเราไม่ปิดธุรกิจเราอาจจะล้มทั้งหมด เรายังมีห้างก็เก็บรักษาห้างเดิมไว้ให้มันฟื้นขึ้นมาได้ คือที่ปรึกษาที่เราจ้างเขามาแพงๆ เขาบอกว่ามีธุรกิจแบบนี้ขายได้เงินสดก็เก็บเงินไว้ ถึงจุดหนึ่งเขาก็หายตัวไป แนะนำให้เราหนี อันนี้เราคิดเองนะ พอที่ปรึกษากลับกรุงเทพปั๊บ พี่ชายคนโตก็บอกว่าหลีหัวเธออะไม่เป็นไรหรอก เธอก็ไปอยู่วัดได้ พอวันรุ่งขึ้นคุณพ่อพูดขึ้นมาว่าให้พามาวัดมากราบพระอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ แล้วก็เล่าให้ท่านฟังว่า consult พูดแบบนี้ คือเราไม่ได้จะทำนะ แต่เราก็มาเล่าปัญหาให้ท่านฟัง ท่านฟังจบ ท่านก็บอกว่าถ้าเราทำแบบนั้นเนี่ยสมบัติมันจะเป็นของร้อน สมบัติมันจะอยู่กับเราไม่นาน แล้วเราจะอยู่ใช้สมบัติอย่างไม่เป็นสุข คุณพ่อทำการค้ามาตั้งแต่หนุ่มจะตรงมากเรื่องของการจ่ายเช็ค พอมาถึงยุคปี 40 เช็คจะเด้ง พอคนเรามันเดือดร้อน ทั้งๆที่รู้ว่ากู้หนี้นอกระบบมันไม่ดี ดอกเบี้ยมันแพง แต่มันจำเป็น บ่าย 3 โมงก็ต้องกวาดเงินในลิ้นชัก กวาดเงินทุกจุดมาเข้าเช็ค ถึงขั้นแบบจะต้องเอาทองแต่งงานคุณแม่ไปขาย คุณแม่ก็จะกังวลจะเครียด มีอยู่คืนนึงคุณพ่อได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ ก็ตื่นขึ้นมาดูเห็นคุณแม่นั่งร้องไห้ ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่าเราเป็นผู้นำครอบครัวทำให้ลูกให้ภรรยาทุกข์อย่างนี้ไม่ได้ ต้องสู้ คุณพ่อได้มาวัดที่ลูกๆชวนมา คุณพ่อก็ทำสมาธิจะแก้ปัญหายังไง แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเห็นภาพขึ้นมาเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นว่าไปกางเต็นท์ขายของ แล้วก็มีลูกค้ามืดฟ้ามัวดินเข้ามาซื้อ ก็เลยแบบเป็นไอเดียขึ้นมาในยุคนั้นจะต้องเอาของไปขาย เรายังมีสินค้าที่จะไปเปลี่ยนเป็นเงิน ที่เราไปขายของตามต่างอำเภอเราก็เริ่มจากการกางเต็นท์แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของทวีกิจสาขาแรกที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ค่อยๆเปิดในยุคที่ไม่มีใครทำการค้าแล้ว ตึกแถวรกร้างก็ไปเช่าเขาแล้วก็เอาของไปขาย ค่อยๆขยายทวีกิจซูเปอร์มาร์เก็ตไปตามอำเภอต่างๆกระทั่งปัจจุบันก็ค่อยๆดีขึ้น กลับมาเปิดวีมาร์ทบุรีรัมย์ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขยายสาขาไปเรื่อยๆณวันนี้เรามีทั้งหมด 192 สาขารวมกลุ่มของสระบุรีด้วย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนหนึ่งในมิจฉาอาชีวะคือการขายเหล้าเบียร์บุหรี่เรามาวัดตั้งแต่ปี 30 เรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ควรขายเหล้าเบียร์บุหรี่แต่เรายังไม่มีแรงบันดาลใจเพียงพอเราก็ขายอยู่เดือนหนึ่งก็ยอดเยอะเมื่อหลวงพ่อธัมมชโยท่านจำลองภาพในมหานรกขุมที่ 5 มันไม่ได้บาปแค่คนดื่มคนขายก็บาปเราก็เกิดแรงบันดาลใจคือฮิริโอตปะความละอายและความเกรงกลัวต่อผลของบาปเราต้องเลิกให้ได้ ก็ไปคุยกับคุณพ่อ คุณพ่อเองก็เข้าใจได้ไม่ยาก ท่านกลัวอยู่อย่างเดียว จะสู้คู่แข่งไม่ได้ ทำไมท่านถึงตัดสินใจที่จะเลิกขาย เหตุผลเดียวคือเพื่อความสบายใจของทุกคนในครอบครัว แล้วจังหวะตรงนั้นเราก็มาชวนลูกน้องเราเลิก ให้ลูกน้องหักดิบเลิกเหล้าเบียร์บุหรี่ พอทวีกิจเลิกทั้งบุรีรัมย์ทั้งสระบุรีคือเราจัดพิธีเลยกราบนิมนต์เจ้าคณะจังหวัดมาเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็เอาเหล้าเบียร์บุหรี่เอามาเททิ้งเอามาเผาทิ้งก็เป็นข่าวดังข่าวใหญ่ยอดขายที่หายไปจากเหล้าเบียร์บุหรี่ล้านกว่าบาทเราก็ไปปรับปรุงไปพัฒนาแผนกอื่นๆให้มันดีขึ้นตัวเลขเราก็โตไม่มีตกต่ำคือสิ่งนี้ยืนยันได้ว่าคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นคำจริงเราสามารถที่จะเติบโตได้โดยยึดมั่นในสัมมาอาชีวะ รู้สึกว่าเราโชคดีที่เราได้พบหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายที่ท่านสอนว่าบุญอยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จเราก็ไม่รู้เราจะดีขึ้นเมื่อไหร่เราจะกลับไปดีเหมือนเดิมเมื่อไหร่แต่เราทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนามาตลอดและเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้เชื่อมั่นว่าทุกท่านจะต้องมีสิ่งดีๆไหลเข้ามาทวีกิจก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านค่ะ